หวัดดีจ้าพี่น้องพ้อกันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะกับแม่ค้าคนเก่าคนเดิมแม่ค้าราตรีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ทำการสั่งขนมจ้ะพี่น้องนี่สองลังพี่น้องนี่ ทำการสั่งขนมเบงเบงสองลังจ้ะพี่น้อง ลงของหลายบ่ได้จ้ะช่วงนี้เพราะว่ามันขายของบ่ดีนะจ้ะ อ่าก็เลยสั่ง อันเฉพาะตัวที่มันขาดเนาะจ้ะเนาะอืม สั่งเบงเบง สองลังจ้ะพี่น้องนี่ หนึ่งลังนี่ก็สิมีอยู่สิบสองกล่องจ้ะ สองลังก็ อยู่ ประมาณ นี่แหละพี่น้องนี่ บิลของเนาะจ้ะเนาะ สองลังก็อยู่หนึ่งพันแปดสิบบาทจ้ะพี่น้อง หนึ่งพันแปดสิบบาทเดี๋ยวสิหารให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่ามันมันมันตกลังเท่าไหร่ ก็ พันแปดสิบ ก็หารสอง เบงเบงหนึ่งลังนี่สิตกอยู่อ่า ห้าร้อยสี่สิบบาทจ้ะพี่น้อง แล้วพี่น้องอยากรู้ว่ากล่องหนึ่งนี่มันสิตกเท่าไหร่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิหารให้เบิ่งก็ห้าร้อยสี่สิบกับไปหารสิบสองจ้ะเท่ากับ ตกกล่องละสี่สิบห้าบาทอันนี้เป็นร้านของแม่ค้าราตรีสั่งของก็สิอยู่ได้อยู่ในราคาประมาณนี้นะจ๊ะเนาะแต่ว่าร้านอื่นก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสั่งได้แบบใด อันนี้ร้านเฮาสั่งของ ประเภทขนมห่อละห้านี่เนาะจ๊ะเนาะก็สิได้อยู่ประมาณ ราคานี้ละจ้ะ ก็จะมีเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ละจ้ะพี่น้อง เบงเบง จ้ะแบบนี้ละจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว จ้ะพี่น้อง มีสีขาว รสนี่ก็แซ่บพี่น้อง สีขาว แล้วก็สีแดงจ้ะเอิ่นง่ายๆขาวกับแดงจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ลงของกะเลือกแต่สินค้าตัวที่มันขายง่ายล่ะพี่น้องลง เฮาบ่เลยลงพร่ำเพรื่อเนาะจ้ะเนาะ เลือกขายเอานะจ้ะพี่น้องบ่ได้ลงแบบว่า อ่าเฮาอยากลงแบบคือเก่าบ่ได้ล่ะจ้ะช่วงนี้ เพราะว่ามันต้อง ไปตามสถานการณ์ของมันนะพี่น้อง ไปตามสถานการณ์ของมัน เฮาก็สิลงแบบ หลายคือแต่กี้บ่ได้ล่ะจ้ะค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าคันเฮาลงหลายมันก็สิเสี่ยงกับการ อันของค้างสต็อกนะพี่น้อง ของมันก็สิจมทุนมันสิจมอยู่หั่นนะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สองลังนี่ก็ขายหลายมื้อเติบพี่น้องสำหรับสถานการณ์บ้านเมืองแบบนี้ อยู่ทางร้านนี่ก็ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิเน้นไปทางก็สิเน้นไปทางพวกบะหมี่มาม่าพวก พวกเส้นบะหมี่นะพี่น้องสิเน้นไปทางนั้นหลายกว่าเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่ามันสิได้ขายดีนะพี่น้องสินค้าพวกนี้ พวกอันเส้นบะหมี่นี่นะจ๊ะทุกยี่ห้อละขายดีสำหรับช่วงนี้นะจ๊ะตามสถานการณ์ของมันพี่น้องก็เลยเลือก แต่ว่าพวกขนมนี่ก็ช่วงนี้ก็บ่ปานใดพี่น้องเพราะว่าหนึ่งอันโรงเรียนบ่ได้เปิดสอนนะพี่น้อง มันก็เลยเราก็ต้องเบาๆลงสำหรับขนมมื้อนี้ก็ลงเพิ่มแค่สองลังแล้วก็ยังบ่ทันได้รวมกับพวกยี่ห้ออื่นเนาะจ้ะเนาะเป็นพวกไดโนเสาร์พวกอ่าขนมเลต่างๆนั่นล่ะพี่น้องอืออันอันนี้พวกนี้ก็มันยังเหลืออยู่จ้ะเลยบ่ลงเราลงแต่ตัวที่มันขาดแค่สองลัง อันนี้ก็เป็นอัปเดตคลิปสั้นๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าร้านต่อมงคลทรัพย์นี่อ่าลงสินค้าอิหยังแหน่ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ทยอยลงอย่างละนิดละหน่อยจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของแม่ค้าราตรีเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจกับช่องราตรี ชาแนลด้วยนะจ๊ะ โอเคจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย